รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวันตวันตารโยสุขีทีฆายุ
สาธุบุญกับแม่หมวยรถเมล์ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาใส่บาตรทำบุญรับพรกันตั้งแต่เช้าที่วัดภูมินทร์วัดเก่าแก่คู่เมืองน่านมากว่า สี่ร้อย ปี ต้องบอกว่าชาวน่านเนี่ยเพิ่งจะผ่านฝันร้ายจากน้ำท่วมใหญ่มาไม่นานนี้เองค่ะ
ตื่นเช้ามาทำบุญในวันพระแบบนี้ที่วัดภูมินทร์จังหวัดน่านค่ะ อยากจะพาทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศตอนนี้ว่าจังหวัดน่านเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมเรียกว่าน้ำท่วมใหญ่ในรอบร้อยปีเลยนะคะ
อย่างที่วัดภูมินทร์เองก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างหนักค่ะ น้ำท่วมสูงเกือบจะถึงประตูพระอุโบสถ หลวงพ่อท่านว่าปีนี้หนักจริงๆค่ะ
ก็เป็นความโชคดีและเป็นของบุญของวัดภูมินทร์อยู่ที่น้ำไม่ขึ้นบนอุโบสถ ทีนี้ผลกระทบจากการถูกอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้ก็ทำให้ ฝาผนังอุโบสถ เกิดรอยร้าวขึ้นเนื่องจากว่าโครงสร้างของสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนปัจจุบันตรงนี้
เคยมีน้ำท่วม
ถึงบริยังยัง
หนักๆของที่นี่ยังไม่เคยเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ในรอบร้อยปีเลยแหละน้ำขึ้นสูงนะปีที่แล้วก็แค่ฐานข้างล่างเอง
หลวงพ่อบอกว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนทำให้น้ำท่วมอย่างรวดเร็ว การระบายน้ำค่อนข้างช้าเพราะน้ำท่วมทั้งเมืองค่ะ ทำให้น้ำขังนาน สี่ถึงห้า วันเลยทีเดียว กว่าจะเก็บกวาดและล้างทำความสะอาดเสร็จ ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน หลวงพ่อบอกว่าคนน่านเจ็บและจำกับคำว่าพายุวิภาเป็นที่สุดค่ะและเมื่อผ่านฝันร้ายมาแล้ว นักท่องเที่ยวอย่างเราก็ต้องกลับมาให้กำลังใจคนน่านกันค่ะ อย่างแม่หมวยรถเมย์ก็มาเที่ยววัดภูมินทร์ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ และก็ได้พบกับน้องๆมัคคุเทศก์น้อย ที่จะมาคอยเล่าเรื่องราวของภาพจิตรกรรมฝาผนัง ให้นักท่องเที่ยวได้ฟังกัน น่ารัก
ภาพนี้คืออะไร
การเกี้ยวพาราสีค่ะ การเกี้ยวพาราสีของหนุ่มสาวตอนตอดบุหรี่ ฝ่ายชายจะขอตอดบุหรี่กับฝ่ายหญิง ถ้าฝ่ายหญิงยอมรับในตัวของฝ่ายชาย ฝ่ายชายก็จะมีคำแซวไปก่อนว่า ไส้ใจเฮาหมายถึง พี่สนใจในตัวน้องนะ
ผู้หญิงจะตอบว่า
แต่กะ
ได้ไหมคะ
สำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพนางโมนาลิซาหรือหญิงสาวที่งดงามที่สุดในเมืองน่านค่ะ นางจะมวยผมขึ้นบนเหนือศีรษะและนำดอกไม้หอมหรือดอกไม้แห้งมาเสียบไว้ ส่วนที่หูของนางนะคะจะเป็นการระเบิดหูจะนำแผ่นทองบางๆมาสลักชื่อ วันเดือนปีเกิดแล้วม้วนใส่ในรูติ่งหูเพื่อแทนบัตรประชาชนในสมัยก่อนค่ะ
กลอนที่พรรณนาถึงความงามของนางเอาไว้ว่า คิ้วโก่งกอมแว่นอ้อมตากำ ปันจันเดือนแฮม สิบสองค่ำไต้ หิมปากอ่อนแดงเหมือนแสงกรไต้ ยามมางามวิไลเลิศล้ำ หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะ จะมีความหมายอยู่ว่า คิ้วของนางโก่งโค้งเหมือนพระจันทร์เดือนแรมสิบสองค่ำ ริมฝีปากอ่อนแดงจิ้มลิ้มมาแสงทับทิม ต่อไปเชิญชมภาพหญิงสูงศักดิ์ในสมัยก่อนค่ะ
ช่วง พลังของคนทุ่มเท สนับสนุนโดย แลคตาซอย
นี่คือพี่โจ้ทายาทก๋วยเตี๋ยวปลารถไฟราชบุรี ที่ขายมานานกว่า สี่สิบ ปีค่ะ ตั้งแต่สถานีรถไฟยังไม่ได้ปรับปรุง ยุคแรกที่ขายก็ตั้งแต่รุ่นคุณปู่ค่ะ ขายราคากล่องละ ห้า บาท แล้วก็ขึ้นมา สิบ บาท ยาวและคราวนี้ พี่โจบอกว่ายังไม่เคยปรับขึ้นราคาเลยละค่ะ
ครับ นี่คือก๋วยเตี๋ยวรถไฟ สิบ บาท ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ ก็ สี่สิบ ปีแล้วครับ
ก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ รสชาติต้นตำรับเลยก็จะเป็นเปรี้ยวเค็มหวาน เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลพริกถั่ว แล้วก็จะเป็นน้ำซุป
ซึ่งเขาก็จะทำใส่กล่องไว้เป็นถุงๆ ถุงละ สิบ กล่อง มีทั้งแบบออริจิ สิบ บาท แล้วก็แบบพิเศษ ยี่สิบ บาท จัมโบ้ก็มีค่ะ สามสิบ บาท เพื่อบางคนไม่อิ่ม วิธีการขายของเขาเวลารถไฟมา เขาก็จะวิ่งขึ้นไปขายบนโบกี้รถไฟ พอรถไฟใกล้จะออก เขาก็รีบลงมาค่ะ ทำแบบนี้มาตั้งแต่รุ่นแรกแล้วล่ะ
ก็ก๋วยเตี๋ยวรถไฟราชบุรีมาแล้วครับ ธรรมดาพิเศษสั่งได้เลยครับ ที่นี่ถึงสถานีรถไฟราชบุรีแล้วครับ ยายก๋วยเตี๋ยวรถไฟทานฟรีนะ อันนี้ผมมาแจกฟรีเลยจ้า ไม่เป็นไรจ้ารับได้เลยนะ ถูกหวยเยอะ ถูกหวยเยอะ รับได้เลย ไม่เป็นไรนะ ขอบคุณครับ สาธุครับ ได้เลยครับ เดินทางโชคดีนะครับ ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับ
และนี่คือเหตุผลที่เรามาหาพี่โจ้ถึงจังหวัดราชบุรีค่ะ เพราะพี่แกเป็นคนมีน้ำใจ ไม่ว่าจะเป็นการขายของในราคาที่ถูก คนรายได้น้อยเขาก็ยังซื้อกินได้ แล้วที่พี่โจ้ทำมาตลอด นั่นก็คือการแจกก๋วยเตี๋ยว แม้จะเป็นกล่องเล็กๆ แค่ สิบ บาท แต่มันยิ่งใหญ่มากค่ะสำหรับคนรับ พี่โจ้แกแจกหมดไม่สนว่าจะเป็นใคร แค่เห็นว่าลำบากหรือยืนรอรถนานๆ เขาก็ให้ค่ะ แม้แต่พนักงานขับรถไฟก็ยังยื่นให้ จะผ่านมากี่ขบวนก็ให้หมด และแกไม่ได้เพิ่งจะทำนะคะ พี่โจบอกว่าพี่แกทำมานานแล้วค่ะ เพราะแกถูกปู่แล้วก็พ่อปลูกฝังเรื่องการแบ่งปันมาโดยตลอด จนป้ายร้านที่เขียนว่าแจกฟรีของแกเนี่ยซีดไปหมดแล้วล่ะค่ะ
เรื่องหลักๆในการแบ่งปันนะครับ ก็จะเกิดจากเราค้าขายอยู่บนสถานีรถไฟราชบุรี ก็จะเห็นคนเฒ่าคนแก่เด็กเล็กคนท้องที่เดินทางทางรถไฟ บางท่านเนี่ยก็มาซื้อตั๋วตอนบ่ายโมง แต่ก็จะนั่งไปบ่ายสองบ่ายสามไม่ทานอะไรเลย ซึ่งเรามองแล้วก็จะให้น้องๆ เดินเอาอาหารไปมอบให้เราก็จะให้เขาด้วยความจริงใจให้เขาโดยเขาไม่อายเรา
นี่แจกฟรีค่ะ
แจกฟรี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่าทางร้านก็จะแจกให้คนที่สัญจรไปมาบางทีแบบไม่มีตังค์มั่งอะไรมั่งเงี้ยค่ะ ให้ได้ทานฟรีของเราจะแจกอยู่ตลอด
เตี๋ยวปลาราชบุรีอร่อย
ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจนะตอนนี้ ขาย ได้น้อยลงมากๆแต่ทีมงานของเราครอบครัวของเรา ก็ยัง คงมั่นอยู่กับคำว่าช่วยคนช่วยจริงๆครับยังช่วยอยู่ตลอดครับ
แหมน้ำเสียงดุดันของพี่โจเชื่อได้เลยค่ะว่าพี่แกมีพลังที่จะทุ่มเทส่งมอบก๋วยเตี๋ยวปลาแสนอร่อยให้กับคนที่ลำบากต่อไปแน่ๆเห็นแบบนี้แลคตาซอยก็ขอปรบมือให้กับความตั้งใจและก็ขอมอบแลคตาซอยไว้ให้ทีมงานคุณภาพของก๋วยเตี๋ยวปลารถไฟราชบุรีไว้กินกันให้ฉ่ำไปเลย
ขอบคุณแลคตาซอยที่มาเติมพลังในความดีของผมในครั้งนี้ครับผมและน้องๆจะทุ่มเทให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ
ช่วงนี้คือหน้าฝนนักท่องเที่ยวก็มานะฝนตกก็ต้องมานะคะโอเค
หนูชอบน้ำตาลอ้อยเราลองแบบนี้ก่อน ยำหมี่ปลาทูมะแขวน
ที่นั่นดังมากมะแขวน
ยินดีจะนัก มากันสิพักดีนาน
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
ต้องบอกว่าใครมาเที่ยวชมวัดภูมินทร์ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะได้พบกับน้องๆมัคคุเทศก์น้อยที่แต่งตัวเป็นสาวเมืองละอ่อนน้อยคอยยิ้มหวานรอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ด้านบนของพระอุโบสถนี้ล่ะค่ะ
ปกติเรามาเป็นมัคคุเทศก์น้อยครูเขาอธิบายยังไงอะคะหนูจำได้ขนาดนี้ลูก
คุณครูให้มาฝึกเอา
หรอใช้เวลาฝึกนานไหมกว่าจะจำได้คล่องขนาดนี้
นานค่ะ
อ๋อหนูทำมากี่ปีแล้วลูก
หนูทำมาสองปีแล้วค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะแล้วมาทุกวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
แล้วนักท่องเที่ยวมาหนูก็พาอธิบายกี่ขวบเนี่ยลูกป สี่เนี่ย
เก้าจะสิบค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะเก้าขวบสิบขวบ
น้องอินบอกว่าแม้จะเพิ่งมาทำได้สองปีแต่ก็ชอบงานนี้ซึ่งบางครั้งก็ได้ทิปจากนักท่องเที่ยวบ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรเด็กๆเขาบอกว่าทำด้วยใจ
สำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพชายสูงศักดิ์ในสมัยก่อนนายจะไม่ใส่กางเกงแต่จะใส่ผ้าขาวม้าเข้าคลุมอีกหนึ่งชั้นที่สำคัญนายจะระเบิดหู จะนำดอกไม้หอมหรือดอกไม้แห้งมาเสียบไว้เพื่อป้องกันรูติ่งหูเน่า
ที่หูก็เป็นบุหรี่แล้วก็เป็นดอกไม้ใช่ไหมที่เมื่อกี้หนูเล่าใช่ไหมลูก
และก็มาถึงภาพไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนเห็นปุ๊บรู้เลยว่าที่นี่คือเมืองน่าน นั่นก็คือภาพกระซิบรักบรรลือโลก ปู่ม่านย่าม่านค่ะ
ปู่ม่านนะคะจะสักยันต์ตั้งแต่พุงลงมาหัวเข่าบริเวณหน้าอกนะคะจะเรียกว่าการสักฟางสักไว้เพื่อบ่งบอกฐานะของตนเองคือถ้ามีรอยสักที่มากก็จะมีฐานะที่ร่ำรวยนั่นเองค่ะ
ย่าม่านนะคะจะใส่เอี้ยมเกาะอกหนาหนึ่งถึงสองชั้นใส่เสื้อคลุมทรงแขนกระบอกใส่ผ้าสิ้นหลุตยาฮาชีหรือผ้าสิ้นลุนตาลัดและมีกรที่ปู่ม่านได้กระซิบลาบอกกับย่าม่านเอาไว้ว่า
กำฮักน้องกูปีจักฝากเก็บไว้ในน้ำก็กว่าน้องจะเน็บหนาวจักฝากเก็บไว้บนปื้นอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเหมยจะสอดดาวลงมาขาลุ่มจักฝากเก็บไว้ในวังควางคุ้มก็กลัวเจ้ามาปะไซแล้วจะลุกเอาน้องของปีไป ปีก็เลยฝากเก็บเอาไว้ในอกในใจของตัวใจปีนี้จักคือมันให้อาหิอาหียามกูปีลับแลสะดุ้งตื่นเววา
我的爱如隐藏在水中，我担心我的爱会很冷，如把我的爱隐藏在的地方，我担心统治者会找到它，并把它带走，所以我会把它牢记在我心里，永远在我的心里护士，无论是睡着还是醒来都不要错过。พวกหนูเจ้าบ้านน้อยก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ หากได้พูดขาดตกบกพร่อง หรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ
ยินดีจ้านัก มากระซิบฮักตีนานฮือหมดใจจินบาน มีโจมีใจนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
น่ารักมาก
น้องๆบอกแล้วนะคะว่า อย่าลืมมากระซิบฮักตีนาน ให้บรรลือโลกเหมือนปู่ม่านย่าม่านไปเลย แดดร่มลมตกช่วงเย็นก็มาเดินกาดข่วงเมืองน่าน ของกินเนี่ยจุกๆ
มาแวะเที่ยวกาดข่วงเมืองน่านกันนะคะ มันเป็นถนนคนเดินตอนเย็นนี่แหละคุณผู้ชมที่มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ คือจะบอกว่าตอนนี้มันเริ่มกลับมาเหมือนจะเป็นปกติ แต่ด้วยความที่หลังจากน้ำท่วมใหญ่รอบที่ผ่านมาพายุวิภาเนี่ยค่ะ บางร้านเขาก็ยังไม่กลับมาขายของด้วยความที่บ้านเขาอะโคลนครึ่งไปครึ่งบ้านอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศหน่อยว่าตอนนี้ กลับมาคึกคักกันขนาดไหน แต่คนที่นี่บอกเลยว่าช่วยหน่อยกลับมากันหน่อย เพราะว่าแบบเขาหยุดกันไปแบบเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วกว่าทุกอย่างมันจะฟื้นมาสิ่งที่บางร้านเขาทำไปเริ่มใหม่หมดเลยค่ะตรงเนี้ย ร้านถนนของกินล้ำ นี่มีข้าวปลุกงา มีพันลับแล แกงกระด้าง แล้วก็ข้าวกันจิ้น อาหารเหนือแบบเนื้อเหนือเลยแต่หมี่พันลับแลนี่มันของอุตรดิตถ์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแผ่นนะ
อ่ะเอาแผ่นนี้
แต่ไส้ไส้ของน่าน
ไส้ของน่าน ไส้น่านเป็นยังไงคะ
อ่าเหมือนกับหมี่คุกอะค่ะ
อ่า
สามรส เผ็ดเปรี้ยวหวานแล้วเราก็มาพันกับใช่ค่ะ
แล้วก็เอาแป้งมาพัน แม่ขายเป็นเป็นชุด ใส่เป็นกระทงแบบนี้
ค่ะ
มีกี่มีกี่ม้วนนะจ๊ะ
สี่ค่ะ
สี่ม้วนยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคือชิ้นละห้าบาทเนาะ
อันนี้จะมีรสเผ็ดหน่อยผักเลยนะคะ
อืม
มัน
อ่าเหมือนมีกะทิ แล้วก็เอามาห่อแป้งอะไรอย่างเงี้ยอืมเผ็ดกำลังดีค่ะ
ประมาณนั้น อ่า
แกงกระด้าง
แกงกระด้างเราทำเหมือนหมูหมูพะโล้
อืม
แต่เรามากินเย็น อ่าถ้าคนทางเหนือเขาจะกินตอนหน้าหนาว เขาเรียกว่าหมูหนาวเนาะจะมีรสเผ็ดหน่อยๆค่ะใช่ค่ะ
อ่า อันนี้ก็เป็นแกงทางเหนือเลย เหมือนเป็นวุ้นๆนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
มันต้องแช่ให้มันเย็นอย่างนี้ตลอดเวลาค่ะ
อืมบางคนเขาพริกแกงใส่ผงวุ้นนะคะ
อ่า
อือหือ
แต่อันนี้ถ้าไม่ใส่ผงวุ้นมันก็ต้องมีน้ำแข็งหล่อไว้ตลอด
ใช่ใช่มีน้ำแข็งรอง
อืม
ต้องบอกว่าร้านป้านายจะขายเฉพาะอาหารพื้นถิ่น อีกอันที่น่าลองนั่นก็คือข้าวปุกงา แผ่นกลมๆนี่แหละค่ะ เขาทำมาจากข้าวเหนียวนึ่งกับงา แล้วก็เอาไปตำจนเหนียวนุ่ม ปั้นเป็นแผ่น ก่อนจะกินเนี่ยต้องย่างไฟให้หอมซะก่อน
อันนี้น้ำตาลอ้อยนะคะ
น่ะดิ
แล้วก็โรยด้วยงาขี้ม่อน
อ๋อใส่งาขี้ม่อนเพิ่มไปอีก เราลองแบบนี้ก่อน หนูชอบน้ำตาลอ้อย หอมถ่านมากแล้วก็ แต่ความเป็นแบบน้ำตาลอ้อยอ่ะมันมีความหอมอ่ะ
ใช่
เนาะ แล้วก็งาด้วยอย่างเงี้ย ไม่แห้งไม่ฝืดคอ
ตัวแผ่นแป้งข้าวปุกงาเขาจะไม่มีรสชาติค่ะ เวลากินต้องเติมน้ำตาลเพิ่มความหวาน กับงาขี้ม่อนให้หอมติดจมูก หรือใครน้ำตาลตกราดนมข้นช่ำๆคือฟิน
คนเดินก็เราเห็นว่ามีเยอะอยู่นะคุณผู้ชม แต่ส่วนใหญ่แม่ค้าจะบอกบอกว่าเดินเยอะแต่ว่าใช้เงินคิดเยอะเหมือนกัน
ใช่
แสดงว่าตอนนี้ขายของได้น้อยลง
แต่ก่อนนะเยอะ อย่างไข่อ่ะ ถ้าหน้าเทศกาลอ่ะสองร้อยเลยนะสองร้อย
สองร้อยกระทงเลยเหรอคะ โอ
แต่เดี๋ยว้นี้ไม่ถึง
ไม่ถึงเลย โอ้สี่สิบก็แทบไม่มีแล้วเหรอคะ โอ้โห แม้กระทั่งเทศกาล ส่วนใหญ่คนที่เดินตอนนี้เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นชาวบ้านในจังหวัดด้วยกันเองคะ
อืมถ้าเป็นวันหยุดเยอะนักท่องเที่ยวจะเยอะ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้คือหน้าฝนนักท่องเที่ยวก็มานะ
ใช่จริงๆน่านน่ะคนมาเที่ยวหน้าฝนเยอะ ต้องกลับมาเที่ยวกันเยอะๆนะคุณผู้ชมตอนนี้จริงๆชาวบ้านหลายที่เขาแบบเดือดร้อนมาก แล้วก็ อยากได้กำลังใจเนาะกำลังใจก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละหรือว่าแบบคนที่อยู่ในจังหวัดอื่นๆเดินทางมาท่องเที่ยวกันมาช่วยพ่อค้ากันพ่อค้าแม่ขายทุกคนก็พยายามทำอาชีพทำอะไรกันนะเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราโดนน้ำท่วมมาเนาะ
โดนน้ำท่วมอีกใช่โอ้โหตอนโดนน้ำท่วมอยู่
บ้านสูง เกือบสามเมตรอะ
น้ำท่วมสามเมตรเลยเหรอคะโอ้ย
ไข่ปากวันหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่ากระทงค่ะ
โอ้โหร้อนควันขึ้นขโมงชงเฉงเลยนะคะแล้วเราขายไม่หมดทำไงหรือว่ารอ
ไม่รอค่ะก็แจกกันค่ะ
แจกกับแม่ค้า
ส่วนใหญ่จะแจกกันใช่ค่ะ
อ๋อรอไม่ได้รอให้ฝนหยุด
ที่นี่เนาะ มันไม่ถึงฝนหยุดก็ไม่มีใครมาแล้วอะค่ะ
เพราะบางทีมันมันไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่ ยำหมี่ปลาทูมะแขวน
ที่นั่นดังมากมะแขวน
ไอติมกะทิไข่ผำแม่ค้าก็ยังสู้
สู้
ลูกค้าอย่างเราก็ยืนกินตรงนี้แหละค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมกลิ่นถังหูลู่สตรอเบอรี่ พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ
กาดข่วงเมืองน่านหรือถนนคนเดินเมืองน่านอยู่ตรงถนนข้างวัดภูมินทร์ค่ะ เปิดช่วงเย็นๆของวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ มีร้านค้ามากมายให้เราได้เลือกช็อปเลือกชิมกว่า สามร้อยห้าสิบ ร้านค้า แล้วเขาก็จะมีร้านให้นั่งชิล ซึ่งทางตลาดจัดเป็นขันโตก ใครจะซื้ออะไรก็เอามานั่งกินกันได้ในบรรยากาศแบบล้านนา ดีดีๆเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองน่านเลยล่ะค่ะ
ไอติมกะทิไข่ผำคุณผู้ชมใครจะไปคิดเอาจริงๆไข่ผำปกติเราจะเห็นแบบเขียวๆเขาเอามาทำเป็นไอติมคนให้ความสนใจเยอะมากทีเดียวค่ะ แล้วก็เห็นเขียวๆด้านในคือเป็นแบบเม็ดเม็ดก็คือแบบนี้นี่ แต่เอามาทำเป็นไอติมนะเขาบอกว่าหวานละมุนหอมกลมกล่อม
อันนี้เราต้องบอกว่าเราได้เพิ่งได้รับ จี เอ พี และเครื่องหมาย คิว เจ้าแรกในเมืองน่านนะคะ
ค่ะ
เป็นการเลี้ยงด้วยระบบน้ำ อาร์ โอ แล้วเราเลี้ยงเขาด้วยปุ๋ยอินทรีย์ปลอดภัยกับผู้บริโภค
ค่ะ นี่
ชิมเลยค่ะ มีกลิ่นไหม
ไม่มีเลย
มีรสชาติไหม
ไม่ค่อยมีเหมือนกัน
จืดๆอ่านี่แหละค่ะธรรมชาติของมัน
จืดๆเลย แล้วปกติเขาก็เอาไปทำอะไรอะโรยโรยในอาหาร
ทางเหนือเนี่ยมันจะมีเมนูอยู่อย่างหนึ่งที่เกือบสาบสูญไปพร้อมกับไข่ผำคือเมนูคั่วผำคั่วผำ
ค่ะ ก็เอาอันนี้ไปคั่ว
ใช่ค่ะ เห็นไหมคนคนเหนือบางคนหลายหลายคนก็ยังไม่รู้จักคั่วผำ
ไข่ผำพืชมหัศจรรย์เห็นเป็นเม็ดเล็กๆสีเขียวแบบนี้ แต่เขาคือ superfood โปรตีนสูงมาก ลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวถูกใจสิ่งนี้เป็นที่สุด แต่ถ้าคุณได้มาเดินเที่ยวกาดข่วงเมืองน่านแล้ว อยากให้ลองแวะชิมหมี่ยำของพี่นิด เจ้าดังเจ้าเดิมที่ขายมานานกว่า สิบ ปี ตั้งแต่เริ่มมีกาดแห่งนี้ล่ะค่ะ
เมนูอาหารดีวิถีน่านที่คุณควรจะต้องลองนั้นก็คือยำหมี่ปลาทูมะแขวน
ที่นั่นดังมากมะแขวน
เราต้องใส่ลงไปมันเป็นหมี่แบบแห้งๆใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นหมี่แห้งๆค่ะ
งั้นเราต้องลองอันนี้แหละ
จ้ะ อันนี้จะเป็นมะแขวน
เห็น มะแขวนมันก็จะแสบๆแซ่บๆหน่อยอยู่แล้วไหมคะ
จ้ะ จ้ะน้ำมะนาว
ได้
ตัดหวานไปนิดนึง
ได้ได้ได้ใส่ไปนิดนึงได้ค่ะ
กระเทียมเจียว
พริกมะแขวนพี่นิดบอกว่าเหมือนพริกลาบของคนเมืองทั่วไปแหละ ใส่มากอร่อย ใส่น้อยจะหอมหอมแต่ดูรวมๆแล้วบอกเลยแซ่บถูกปากแม่หมวยรถเมล์เขาล่ะค่ะ แต่ยำเสร็จยังไม่ทันจะได้ชิม อิทธิฤทธิ์พายุคาจิกิก็สำแดงค่ะฝนกระหน่ำโอ้โห สภาพ
มันตกแบบนี้ทุกวันถูกไหมคะตอนนี้
ค่ะสองวัน
สองวันตกแรงไหมคะ
ตกประมาณนี้แหละค่ะตกปล่อยๆจ้ะ
feel นี้แล้วเดี๋ยวหยุดไหมคะ
เดี๋ยวหยุดค่ะเดี๋ยวน่าจะหยุดละ
เราก็ภาวนาเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนก็บอกว่ามันตกมาทุกวันเลยเราก็อยากให้ฝนมันไม่ตกเขาจะได้ค้าขายกันได้เนาะแม่ค้าก็ยังสู้
ใช่แล้ว สู้ค่ะ
ลูกค้าอย่างเราก็ยืนกินตรงนี้แหละค่ะ
ฝนเจ้ากรรมก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาสลับกัน แต่ทุกคนก็สู้ค่ะ อย่างนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาบอกเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครโน่นแหละค่ะ มาทั้งทีก็ต้องมาให้ถึงเขาว่างั้น
ตลาดนะคะ ของอร่อยมากเลยค่ะสภาพพวกพี่ที่ยังเดินเลยค่ะพวกพี่เคยมาเมื่อสองปีที่แล้ว อาหารอร่อยหมดทุกอย่างเลยค่ะฝนตกก็ต้องมานะคะ
โอเค
ถ้ามันไม่หยุดอ่ะ ก็เดินสิ
ส่วนแม่หมวยรถเมล์นั้นก็ยืนชิมหมี่มะแขวนสู้ฝนกันไปเลยสิคะ
ทางนี้ happy มาก
หอมนะคะหอมเครื่องใช่ค่ะ
ของมะควัน
ต้นกล้าหมี่ยำของพี่นิดมีทั้งยำแบบเส้นหมี่แล้วก็ยำขนมจีนค่ะ คุณลูกค้าอยากกินแบบไหน แม่ค้าแนะนำให้ได้หมด แต่หมี่มะแขวนบอกเลยลำถึงว่าเขาขายดี แม้ยอดขายจะลดลง พี่นิดแกบอกแกก็ยังอยู่ได้ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยสิเราอยู่ไม่ได้กันแล้วล่ะค่ะ เพราะเจ้าคาจิกิไม่เบาเลยพ่อค้าแม่ขายหลายร้านทยอยกันเก็บหมดแล้ว เพราะตกแบบนี้ลูกค้าที่ไหนเขาจะมาเดิน ของก็เตรียมมาขายตั้งเยอะ สงสารพ่อค้าแม่ขายจริงๆค่ะ อย่างร้านไข่ป่ามของพี่ข้าวซอย แม่ค้าหน้าสวยคนนี้ที่กระทุ้งน้ำออกจากหลังคาเต็นท์ไปหลายรอบ แต่แกก็ยังสู้ย่างไข่ป่ามไม่หยุด
ไข่ป่างค่ะ
นี่เป็นแบบว่าของขึ้นชื่อเหมือนกันมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ตอนนี้มีเห็ดหอมที่เหลืออยู่นะคะ เห็ดหอมหมูสับปูอัดที่จริงมีไข่มดแดงด้วยค่ะ
อู้แต่ไข่มดแดงหมดไปแล้วได้รับความนิยมมากนั่นเอง
ใช่ วันหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่ากระทงค่ะ
กระทงละยี่สิบบาทเท่ากันหมด
ช่วง ใช่ค่ะทุกหน้าค่ะ
อืม
ไข่ป่ามเป็นอาหารพื้นเมืองของทางภาคเหนือค่ะ ที่จะปรุงไข่ให้สุกด้วยวิธีการป่ามหรือย่างนั่นแหละค่ะ โดยเขาจะเทไข่ลงในกระทงใบตองแบบนี้ แล้วก็ตั้งไฟย่างให้ไข่สุก บางครั้งเขาก็เรียกว่าไข่ทอดตอง
สมัยก่อนคือมันไม่มีน้ำมันเนาะเขาก็ใช้ใบตอง เพราะว่าใบตองมันจะมีน้ำมันในตัวไม่ไหม้ด้วย
โอ้หอมเลยแล้วเนี่ย
ประมาณสิบห้านาทีอะค่ะ
อ๋อสิบห้านาทีกว่าจะได้ไงโอ้โหร้อนควันขึ้นขโมงชงเฉงเลยนะคะ feel ข้างนอกมันฝนตกพรำๆมันต้องมีความหนาวเหน็บเรากินอะไรที่มันอุ่นๆแบบนี้ อืมอร่อยจะ feel ไข่ตุ๋นก็ไม่ใช่จะ feel ไข่เจียวก็ไม่เชิงมันเป็นลูกครึ่ง
บางคนเขาก็เอาไปกิน
กับข้าว
ข้าวอ่า
แต่นี่กินเปล่าๆก็พอดีนะคะรสชาติมันพอดี
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าคนไม่ได้เดินแล้วเราขายไม่หมดทำไงหรือว่ารอ
ไม่รอค่ะก็เก็บกลับบ้านบางครั้งก็แจกกันค่ะ
แจกกับแม่ค้า
แจกกันใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็แจกกันนะคะที่นี่
ไม่ได้รอให้ฝนหยุด
มันไม่
บางทีมันมันไม่รู้จะหยุด
ไม่มีใครมาแล้วอะค่ะถ้าฝนลงนี้นะไม่มีคนเดินแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องสู้กันต่อไปจริงๆเพราะว่าฝนมันตกแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีจะหยุดโดยปกติเนี่ยถ้าสมมติว่า มาก็คือสามารถซื้ออาหารได้ใช่ไหมคะแล้วเขาจะมีลานมีเสื่อปูให้แล้วก็มีขันโตกวางเราก็สามารถซื้อของต่างๆของกินแล้วก็ไปนั่งมีเพลงบรรเลงให้ฟังมีพื้นที่ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ขอบคุณพี่ข้าวซอยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เสาร์หน้านะคะตลาดสดพระรามสี่ สี่โมงตรงทางช่องสามค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย เมืองน่านยินดีต้อนรับนะเจ้า
โพลิพัทจัดให้